เมื่อได้เห็นท่าต่อสู้ที่คุณตาจักรพรรดิถึงกับตะลึงเมื่อรู้ว่าหญิงสาววัย 18 ปีต่อหน้าเขากลับเป็นมารดาที่เสียชีวิตไปหลายปีของตน เรื่องราวย้อนไปเมื่อเขายังเด็กเพื่อความปลอดภัยของเขาและพระบิดามารดาต่อสู้กับข้าศึกตามลำดับจนเสียชีวิต แต่หลังจากเสียชีวิตวิญญาณของนางกลับไปเกิดใหม่ในร่างนางกำนัลในยุค 60 ปีต่อมา เมื่อเห็นมกุฎราชกุมารที่เดินมาทางนางมีหน้าตาเหมือนอดีตสามีที่เสียชีวิตไปแล้ว นางจึงแน่ใจว่าตนเองได้ย้อนเวลามายังยุค 60 ปีหลังจริงๆ และชายผู้มีใบหน้าเหมือนสามีของนางนี้ แท้จริงแล้วคือพระปนัดดาหลานชายของนาง นางจึงสั่งให้เขาพานางไปพบลูกชายที่ตอนนี้แก่แล้ว เมื่อเขาได้ยินนางกำนัลเรียกพระนามจักรพรรดิโดยตรง เขาก็โกรธและจะสั่งโบยนางด้วยไม้เรียว แต่ในวินาทีต่อมาขันทีในวังก็มาบอกข่าวว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรหนักและเหลือเวลาอีกไม่นาน เขารีบไปวังเพื่อเยี่ยมอย่างเร็ว หลังจากเขาไป นางตระหนักว่ามีเพียงนางเท่านั้นที่ช่วยชีวิตลูกได้ ดังนั้นเพื่อที่จะได้พบลูกชาย นางจึงตัดสินใจไปหาเขาอีกครั้ง
ที่เจ้ารีบเข้าวัง พระเซียนเอ๋อ เพราะฝ่าบาท ทรงเป็นอะไรหรือ พาข้าเข้าวังด้วยเถอะ
นางทาสชั้นต่ำคิดจะพบฝ่าบาทได้ตามใจเหรอ
เจ้าพยายามหลายครั้งจะไปพบเสด็จปู่ เจ้าต้องการอะไรกันแน่
ข้าแค่เป็นห่วงฝ่าบาทเท่านั้น
เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง
แค่เจ้าพาข้าไปพบ ข้าจะปลุกฝ่าบาทฟื้นได้แน่
แม้แต่ข้าก็ยังจนปัญญานางกำนัลเช่นเจ้าจะมั่นใจอะไรได้
เขาเฉียนแลจันตามเงามังกร น้ำสุนฟังลมพบ แสงแห่งขุมทรัพย์
พวกเจ้าถอยก่อน
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ
ตำแหน่งที่คาถานี้บอกเก็บความลับตระกูลเซียวไว้ใช้ยามคับขันเพื่อรักษาชีวิต
คาถาบทนี้มีแค่เสด็จปู่กับข้าที่รู้ เจ้า คือใครกันแน่
ไว้เสด็จปู่เจ้าฟื้น เขาจะบอกเองว่าข้าเป็นใครตอนนี้ พาข้าเข้าวังได้หรือไม่ เซียนเอ๋อ พอเจ้าโต แม่จะยกทวนนี้ให้เจ้าดีไหม
ดีสิ
ทวนเล่มนั้นเป็นของที่ทวดแม่ทิ้งไว้ เสด็จปู่ จึงรักมาก อยากพบเสด็จปู่ใช่ไหม ตามมา
为余生的一刻，再将你所。
เซียนเอ๋อ นี่แม่เองนะ แม่กลับมาแล้ว
เซียนเอ๋อ เรียกเสด็จปู่เซียนเอ๋อได้ยังไง
รัชทายาทข้อมูลพะยะค่ะ มาช่วยหลานบุตรีเสนาบดีกรมบุคคล เพราะตระกูลได้รับโทษจึงถูกลดฐานะเป็นบ่าวไม่เกี่ยวกับราชวงศ์แม้เพียงนิดพะยะค่ะ
แล้วนางเป็นใครกัน
ข้าขอป้ายที่เขาออกวังได้ทุกเมื่อ เพื่อสะดวกดูแลเซียนเอ๋อ
บังอาจนักเจ้าแค่บ่าว
อนุญาต
รัชทายาทนี่
เห็นป้ายนี้เหมือนได้พบข้า ห้ามใครขัดขวางทั้งสิ้น
ขอบใจหลังเอ๋อ
นี่เจ้า เหลือเชื่อจริงๆเป็นแค่บ่าวกล้าพูดกับองค์รัชทายาทเช่นนี้หรือ
แต่ข้ารู้สึกว่า นางควรเรียกแบบนั้นอยู่แล้ว
เจ้าเนอะ ข้ากลับมาล้างแค้นแล้ว
ว่ามา คราวนี้จะพนันอะไรกันอีก
ถ้าเจ้าแพ้ข้าแล้วก็ ต้องแต่งงานเข้าจวนเป็นชายารอง
ได้สิ แต่ถ้าเจ้าแพ้ล่ะก็ เจอหน้าข้าเมื่อไหร่ต้องเรียกข้าว่า ทวดแม่
นี่เอาเปรียบข้าเหรอ
ตกลงจะพนันหรือไม่
พนันสิข้าจะกลัวเจ้าเหรอเฮ้ยมาเลย
ท่านอ๋องวางใจยกเว้นเป็นฮองเฮาองค์ปฐมผู้ไร้เทียมทานไม่งั้น ไม่มีใครจะสู้ฝีมือทวนข้าได้ โปรดชี้นะ
ท่าแรก ชิงหลงขึ้นน้ำ
โอ้โห
ฮะ
นี่ กระบวนท่าอะไรกันเนี่ย เฮ้ย
ท่าที่สามชิงหลงสะบัดหาง ท่าที่เจ็ดชิงหลงขยุ่มเล็บ
ท่านอ๋อง
ห่วยแตกเลย
ในโลกนี้คนที่เคยเห็นชิงหลง13กระบวนมีแต่เซียนเอ๋อเท่านั้น
เจ้าข้าจ่าย1,000 ตำลึงนะ
ท่านอ๋องข้าคืนเงินให้เรื่องประลองไปหาคนอื่นเถอะ
เฮ้ยเจ็บปัดเลย
แพ้ต้องยอมรับ เจ้าต้องเรียกข้าว่าทวดแม่แล้วนะ
เฮ้ย ทวดแม่
ดังๆหน่อยไม่ได้กินข้าวหรือ
ทวดแม่
จ้า เหลนที่น่ารัก
เฮ้ย
เซียนเอ๋อ แม่จำได้ว่า ตอนเจ้าอายุ7 ขวบ เจ้าก็เคยป่วยหนักแบบนี้ครั้งหนึ่ง ตอนนั้น แม่ก็เล่าเรื่องหนึ่งให้เจ้าฟัง กันละครั้งหนึ่ง มีเต่าตัวหนึ่ง แล้วยังมีกระต่ายตัวหนึ่งที่วิ่งไวมากๆทั้งสองตัว ตกลงกันว่าจะวิ่งแข่งกัน เต่าก็วิ่งช้าๆกระต่ายก็วิ่งเร็วมาก แต่สุดท้าย เป็นเต่าที่ไปถึงเส้นชัยก่อน ดึกแล้วล่ะ พักผ่อนให้ดีนะลูก พรุ่งนี้แม่จะมาใหม่ หลังเอ๋อ
รัชทายาทรัชทายาทฝ่าบาทหลั่งน้ำตาแล้ว
เสด็จปู่ อย่าเฮ้ย
เจ้าว่านางจงใจหรือเปล่าคิดใช้วิธีแบบนี้เพื่อให้ข้าสนใจนางนางยังให้ข้าเรียกว่าทวดแม่อีก
จริงด้วยท่านอ๋องท่านลืมหรือครั้งก่อนตอนประลองนางก็จ้อง ร่างท่านไม่วางเลยสักครั้ง
อย่างนี้นี่เอง แต่ว่า นางทำให้ข้าเสียหน้าไป2 ครั้ง ข้าต้องเอาคืนให้น่าจดจำสักหน่อยละ
ท่านอ๋องหรือว่า ให้นางรักท่านก่อน แล้วค่อยทิ้ง ให้นางเสียหน้าบ้าง
แผนดีเลย ดีมาก ข้าจะไปเต็มตัวเดี๋ยวนี้ละ
แม่นางช่วยหลาน นี่คือของขวัญที่จิงอ๋องมอบให้เจ้านะ จริงสิ หลังจากข้าไปแล้วเจ้าตัวดีนั่นไม่ได้แกล้งเจ้าแล้วใช่ไหม ไม่ต้องห่วงจากนั้นจิงอ๋องก็ไม่แกล้งข้าแล้ว ไหนๆก็ส่งถึงแล้ว ข้าขอกลับไปรายงานกับท่านอ๋องก่อน ข้าไปส่งนะ ได้ ดูสิเสื้อนี่ข้าเพิ่งซื้อมา
ลายพุ่มบนกล่องนี่ไม่ใช่สัญลักษณ์จวนจิงอ๋องเหรอ พี่จินจู นี่คงเป็นของขวัญที่จิงอ๋องมอบให้ หรือว่าพี่กับจิงอ๋องใกล้จะได้แต่งงานกันแล้ว
โอ๊ย เพ้อเจ้ออะไรเนี่ย ไม่มีหรอกนะ
จิงอ๋องเสด็จ
พี่จินจูท่านอ๋องต้องมาสู่ขอแน่ๆ รีบไปสิ
ไปเร็วเข้า
ไปเลยไปเลย
มาช่วยหลานข้าจะแต่งกับเจ้า
ฮะ
ฮะ
ฮะ จะแต่งงานกับข้าหรือ
อืม โอ้ยยิ้มแล้วแปลว่ามีใจให้ข้าจริงๆสินะ เฮ้ย
ไอเด็กบ้านี่ แกกล้าล้างโทษแม่ใช่ไหม
เฮ้ยอย่าอย่าตีข้าอย่าตีข้าอย่าตี
ข้าจะสั่งสอนเจ้าแทนเสด็จปู่
เฮ้ยข้าผิดไปแล้วทวดย่าข้าผิดไปแล้ว
เจ้าตัวแสบกล้าวิ่งหนีหรือ
เฮ้ยผิดไปแล้วทวดแม่
กล้าวิ่งหนีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้าผิดไปแล้วทวดแม่
จะวิ่งหนีใช่ไหม
อย่าเลยเฮ้ย นี่เจ้าเป็นใครกันแน่
กลับไปทบทวนตัวเองซะ
เจ้า ได้ กลับก็กลับ ไปแล้ว
พี่จินจู พี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ต่อไปนี้อย่าใช้กลอุบายร้ายๆอีก สุดท้ายจะหวนมาทำร้ายตน เจ้าก็ถูกลดขั้นเสแสร้งอะไรกันปกติเย็นชากับพวกเราก็ช่างเถอะแต่วันนี้ถึงกับกล้าดูหมิ่นท่านจิงอ๋อง
ว่าไงจิงอ๋องไม่คู่ควรกับเจ้าอยากจะเป็นฮองเฮาเหรอ
ใครๆก็รู้ฝ่าบาทน่ะใกล้จะสิ้นพระชนม์แล้ว ต่อไปถ้ายังกล้าแช่งฝ่าบาทอีกข้าจะฉีกปากเจ้า อวดอะไรกัน ถ้าเจ้ามีฝีมือจริงก็ไปขับร้องหน้าพระแท่นสิ ฝ่าบาทเคยมีพระราชโองการใครร้องเพลงบ้านเกิดฮองเฮาองค์ปฐมได้จะตบรางวัล เพลงนั้นชื่ออะไรนะ
เหมือนจะชื่อเย่กวงเหยา
ใช่แล้ว เย่กวงเหยา เย่กวงเหยาหรือ มันก็แค่ทำนองที่ข้าด้นสดเพื่อกล่อมเซียนเอ๋อ บนโลกนี้ไม่น่ามีใครร้องได้อีก นี่
เจ้าคือคนที่รัชทายาทโปรดปรานมากสินะ ถ้าหากต้องการเข้าเฝ้าฝ่าบาท คงต้องรอสักพักตอนนี้หมอหลวงจับชีพจรอยู่ อนุภรรยาดื่มเถอะ อ๋อด้วยเหรอ ด้วยเหรอ เสด็จแม่นางจะตีข้า เสด็จพ่อข้ากลัว
ไม่เป็นไรนะ
แม่นางช่วยหลานเจ้าจับทวนฝ่าบาทมั่วซั่วก็ช่างใหญ่เจ้าชักประมาทนัก ถ้าทำให้รุ่ยเอ๋อบาดเจ็บจะทำยังไงดีล่ะ
แม่นางช่วยหลาน เจ้าควรอธิบายให้ข้าฟังหน่อยไหม
ข้าคิดว่าเจ้าคงพึ่งพาได้ ไม่คาดว่ากลับเป็นแบบนี้ตาถั่วจริงๆ ข้าต้องไปเยี่ยมฝ่าบาทก่อน เรื่องที่เหลือ ฝากเจ้าจัดการแล้วกัน
เป็นแค่นางกำนัลแต่กล้าพูดเช่นนี้เจ้า
ช่างเถอะ
รัชทายาท ดังบ่าวนั่นล่วงเกินท่านเสียกริยามาก
ต่อไปเจ้าและรุ่ยเอ๋อก็อย่าไปยุ่งกับนาง
บ่าวต่ำต้อยนี่เป็นใครกันแน่ รัชทายาทถึงได้ปกป้อง
เซียนเอ๋อ ลูกอยาก ฟังแม่ร้องเพลงเย่กวงเหยาใช่ไหม แม่จะร้องเดี๋ยวนี้
风轻轻，月皎皎，宝宝要睡觉，虫儿唱，鸟儿叫，梦里都知道。风轻轻，月皎觉，豆豆要睡觉，虫儿唱，鸟儿叫，梦里。
มีใครอยู่ไหมฝ่าบาทฟื้นแล้วรีบมาเร็วเข้า
เสด็จปู่เป็นไง
แม่นางมองผิดไปหรือเปล่า แต่ว่าชีพจรเหมือนจะดีขึ้นบ้างแล้ว มีวี่แววได้สติ เพียงแต่วันฟื้นนั้น ยังไม่แน่
ดีขึ้นก็ดีแล้ว
กล้าแกล้งข้ากับเสด็จแม่ เจ้าเจอแน่ อนุภรรยาอนุภรรยา ช่วยเก็บดอกบัวให้ด้วยเออได้ไหมข้าอยากเอาไปให้ถ้วย อยู่ตรงนั้นน่ะ เจ้าดอกบัวนั่นแหละ ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ ช่วยข้าที ใครก็ได้ องค์ชายน้อยตกน้ำ รัชทายาทท่านต้องให้ความเป็นธรรมลูกข้านะ แม้แต่ก่อนด้วยจะเคยทำผิดกับแม่นาง แต่ก็ไม่น่าจะใจร้ายทำร้ายชีวิตลูกข้า
เซียวหลัง เจ้าคิดว่าอย่างไร
กล้าเอ่ยนามรัชทายาทตรงๆเหรอ
มาช่วยหลาน เพราะเห็นแก่เสด็จปู่ เราถึงได้ให้เกียรติเจ้าตลอด แล้วเจ้าจำเป็นต้องมาทำร้ายลูกข้าหรือ ข้าไม่ยอมหรอก ที่หญิงใจอำมหิตแบบนี้จะอยู่ข้างกายเสด็จปู่ วางป้ายของข้าไว้ แล้วไสหัวไป
เซียวหลัง เรื่องแค่นี้เจ้ายังแยกแยะไม่ออก งั้นก็ควร ทิ้งตำแหน่งรัชทายาทตอนนี้
บังอาจ
มาช่วยหลาน แผ่นดินเซียว ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่นางกำนันอย่างเจ้าได้ตัดสินล่ะ จับตัวนางไว้
โอ้โอ้
ฝ่าบาท ฝ่าบาท ฝ่าบาทในที่สุดฝ่าบาทก็ฟื้นแล้วฝ่าบาท
เมื่อสักครู่ข้าได้ยินเสียงคนหนึ่งคล้ายๆทำเพลงเย่กวงเหยาข้างหูข้า เสียงนั่นคุ้นเคยมา
ที่ฝ่าบาทว่าไว้คงหมายถึงแม่นางมาช่วยหลานนางกำนันจากตงกงพะยะค่ะ
เพลงเย่กวงเหยา มาช่วยหลาน เร็วพาข้าไปหาเสด็จแม่
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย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 มันตีขา
เฮ้ย ย่อ ยี่ย่า
เย้
ปล่อยสอน ย่า ย่า
กระบวนที่13ชิงหลงเถิงเวียน
กระบวนที่13ชิงหลงเถิงเยียน เสด็จแม่
เซียนเอ๋อ
เสด็จแม่
คลิกด้านล่างเพื่อดูเวอร์ชั่นเต็ม